New look, new toys, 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 a boat, a boat, a, boat, a train, a track. I love look at all the toys, please, mommy, please, mommy. <laughs> I was a boat. I เด็กปฐมวัยเนี่ยเป็นวัยที่สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในวัยปฐมวัยนี้นะคะเป้าหมายของโรงเรียนของเราเองเลยเนี่ยคือให้เขามีพัฒนาการทางด้านทักษะการฟังพูดอ่านเขียนไปพร้อมๆกันคุณครูทิพวรรณโรงเรียนพักุม,มาเยซูวิทยาขอนแกน่นจึงได้คิดนำหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษพิงกุซึ่งเป็นนวัตกรรมการสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัยโดยเฉพาะ เข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งของโรงเรียนเราก็มีความรู้สึกว่าหลักสูตรนี้มีความน่าสนใจอยู่หลายประการเนื้อหาในการจัดก,การเรียนการสอนของเขาเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆไปหาสิ่งที่ยากก็คือมีด้วยกันทั้งหมด4ขั้นตอนคือ 1. ขั้นนำา 2. ก็คือขั้นสอนหรือขั้นดำเนินการ 3. ก็คือ ขั้นขยายประสบการณ์สีก็คือขั้นทบทวนแล้วก็ประเมินผลเด็กปฐมวัยที่อายุ3-6ปีซึ่งเราเรียกว่าเด็กอนุบาลเนี่ยมีความพร้อมในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่ เปิดรับโลกภายนอกสนใจสิ่งต่างๆรอบตัวจะมีงานวิจัยบางชิ้นที่ได้ทำวิจัยแล้วก็สรุปว่าเด็กปฐมวัยเนี่ยสามารถเรียนรู้ภาษาได้ถึง7ภาษาในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรเปิดโอกาสให้เด็กได้ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าตามวัยแล้วก็เหมาะสมหลักการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสําหรับเด็กประถมวัยนะคะกิจกรรมนั้นต้องมีความสนุกสนานขณะที่เขาเรียนรู้เนี่ยเขาต้องออมีความรู้สึกว่ามันสนุกถึงจะทําให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยากเรียนแล้วก็มีสื่อที่หลากหลายสําหรับเขา,เามาทักทายกันก่อน Good morning teacher และ yeah. เด็กๆจ้ามองขึ้นไปบน look at the screen เรามาดูพร้อมๆกันเลยในช่วงของ introduction ใช่ไหมคะเราก็จะเปิด episode ให้กับเด็กๆได้ดูโดยกรบปิงกูเป็นตัวดำเนินเรื่องปิงกูเขาเป็นนกเป็นปิ้นนะคะแล้วก็ปิงกูก็จะมีครอบครัวมีเพื่อนมีสังคมที่โรงเรียน Here is p i n g e Grandpa Look, grandpa Where Daddy? Look, Here Daddy Daddy Pin Look Look is is เนื้อหาก็ใกล้ตัวเด็กนะคะก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหมือนที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันการเล่นใช่ไหมคะอย่างวันนี้เราเรื่อง Toys ก็จะเป็นของเล่นวันนี้พิงกุจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง Toys เหรอไหมคะ Are you ready Very good เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเล่นต่างๆโดยที่ตัวปินกุเป็นตัวดำเนินเรื่องในช่วงแรกนะคะปิงกุเขาก็จะพูดเป็นภาษาเพนกวินยังไม่เป็นภาษาอังกฤษ เด็กๆก็จะจินตนาการไปไปเป็นเรื่องของตัวเองก่อนเชื่อมโยงกับภาพนั้นใช่ไหมคะเฮ้ยยแล้วหลังจากนั้นก็เอพิสซดก็จะแนะนำคำศัพท์ที่เราต้องเรียนรู้ในวันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ตอนนี้คนเก่งนะคะคนเก่ง เก้นเก่งจ้าเด็กๆแต่นี่เด็กๆพูดตามดังๆเลยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ได้ฟังสำเนียงอเมริกันที่ถูกต้องแล้วก็ออกเสียงตาม says says no. no. Mommy Mommy says no. แล้วก็จะกลับมาดูที่เอพิโซดอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลยจากภาษาเบนกวินก็เป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเชื่อมโยงระหว่างช่วงที่เรียนรู้ศัพท์ใหม่กับเรื่องราวนี้เข้าด้วยกันเขาจะเข้าใจได้เร็วขึ้น Look penguin a boat Look a ball a ball Mommy says no says A truck. A truck Mommy says no. หลังจากนั้นเด็กๆจะเข้าสู่ช่วงของการทำแบบฝึกหัดที่พัฒนาทักษะก,การฟังเชื่อมโยงกับภาพและการออกเสียงตามสำเนียงอเมริกันที่ถูกต้องเด็กๆจำกันได้ไมมเอ่ยว่าวันนี้เป็นคุมีของเล่นอะไรบ้างจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ดีวมดีบอกอะไรนะคะเด็กๆชี้ภาพแล้วพูดตามนะคะ Where is the rocket h e r s is the rocket Yes yeah, ชี้ก่อนลูกได้ทักษะการฟังแล้วก็จะมาดูภาพแล้วก็จะชี้ตามรวมทั้งพูดตามด้วย Where is the ball Where is the ball Good very good great ต o ๊กจอม Where is the boat where is the ball here is the ball here is the ball จากคำศัพท์ก็เป็นประโยคประโยคง่ายๆอ่าเด็กๆจ๋ามาหน้านี้แล้วนะคะเด็กๆค่ะพิงกูอยากได้อะไรนะชีบพิงกูกรุ๊ปพิงกู wants a ball พิงกู wants a ball very good พิงกู wants a truck พิงกู wants the truck good job Very good Pinko วร The Train Very good นวัตรกรรมการสอนภาษาอังกฤษพิงกุพัฒนามาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลักสูตรและการศึกษาของเด็กโดยตรงนะคะจุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือหลักสูตรตัวนี้เนี่ยเอากระตูนพิงกุเนี่ยเข้ามาเป็นสื่อการสอนเพราะว่าเราก็ทราบแล้วว่าเด็กๆนชอบกระตูนใช่ไหมคะแล้วก็ตัวพิงกุเนี่ยจะมีคาแรคเตอร์ที่สําคัญ ทิ่ที่ดูแล้วน่ารักเราก็จะให้เด็กเรียนรู้เรื่องภาษาจากฉากต่างๆอย่างไม่เป็นทางการอย่างไม่รู้ตัวว่าเด็กกำลังเรียนภาษาได้ภาษาไปด้วยได้ความสนุกสนานเบิกบานไปด้วยก็ทำให้เด็กอยากเรียนและตอนนี้ก็ได้เวลาของความสนุกกับซ่องทอมกิจกรรมร้องเพลงและการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะที่มีเนื้อหาคำศัพท์เชื่อมโยงกับบทเรียนนอกจากเด็กๆจะสนุกสนานกับกิจกรรมแล้ว ยังทําให้จดจําคําศัพท์ได้ดียิ่งขึ้นซ่องทามเด็กก็จะได้เชื่อมโยงท่าทางกับแฟชกั่นนะคะเขาได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยแล้วก็เชื่อมโยงภาษากายกับครรําศัพท์ Look pink toys, toys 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 a ball a ball a train a top looking on the toys please mommy please mommy I got a truck i i want want a a please please want a truck please, mommy. Please, mommy. Want a truck mommy mommy หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นสอนทบทวนจากที่เขาได้ฟังในเอพิโซดแล้วนำของเล่นจริงมาการใช้ของจริงเนี่ยจะทำให้เขาเรียนรู้ได้ดีกว่าที่จะใช้สิ่งที่เป็นนามธรรมโอโหอันนี้แดดด้ Daddy. เดดกไ้ชอบขับเลยบูนอะทุรกเยอีซ <Okay. S 1> yeah, ่าบุกเยอีซ่าเยอีโอ้โหอันนี้อรอกเกตมาจากดวงจันทร์เลยฟิวอ o รอกเกต r รีกซ d ซึ่งของเล่นจริงเนี่ยเด็กก็จะเชื่อมโยงไปถึง กิจกรรมที่เขาได้ปฏิบัติจริงในชีวิตประจําวันด้วยจุดที่อาจจะเพิ่มเติมควรจะเปิดโอกาสให้เด็กพูดให้เต็มเต็มวลีหรือเต็มประโยคถ้าเผื่อคุณครูจะเริ่มต้นด้วยพิงกู once และให้เด็กต่อว่า a train เด็กก็จะได้แค่คําศัพท์เท่านั้นเมื่อคุณครูฝึกให้เด็กได้คําศัพท์ต่อด้วยคำว่า a train ไปแล้วคุณครูควรให้เด็กเริ่มต้นประโยคด้วยตัวเองเช่นเริ่มต้นพูดว่าพิงกู n t s a train เพื่อเด็กจะได้ประโยคทั้งประโยคไม่ใช่แต่จะได้คำศัพท์อย่างเดียววันนี้แม่กับปิงกูไปซื้อต้นไม้กันใช่ไหมคะแต่ว่าปิงกูอยากได้อะไรเอ่ย oh, <okay. S 2> เดี๋ยวจะให้คนเก่งออกมาไห้ดูคนเก่งสิพูดกับมามีส่สิลูกมามีมามี่ says no very good พิงวันสบองมามีมามี่ says no v e น y good ต่อเมือ่อเมื่อนมเสร็จแล้วเราก็จะมาทบทวนทำให้เด็กได้เรียนรู้ได้ได้ทำซ้ำเด็กก็จะเรียนรู้ได้ดี Are you ready <Yeah. S 1> Are you ready เด็กๆพูดตามนะคะ Look look here is a boat look here is a rocket very good จุดเด่นของคุณครูที่วรรวันนี่คือคุณครูมีบุค,คลิกนะคะของครูที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยนะคะจะกระตือรือร้นร่าเริงเบิกบานมีความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีความกล้ากล้าที่จะสอนภาษาอังกฤษ เพราะว่ามีคุณครูปฐมวัยอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ค่อยอยากจะสอนภาษาอังกฤษนะคะแต่คุณครูทิพรวรรณนี่กล้าที่จะสอนและมีความสุขในการสอนเพราะนั้นถ้าคุณครูทั่วๆไปไม่กลัวภาษาอังกฤษคุณครูเองก็จะสอนภาษาอังกฤษได้ดีอย่างที่คุณครูทิพรวรรณได้สอนนะคะและนอกจากนั้นจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยให้ความสนใจเด็กอย่างทั่วถึงเลยคุณครูจะเดินดูแล้วดูว่าเด็กได้ทำงานอยู่หรือเปล่ามีปัญหา อะไรที่คอยช่วยเหลือแก้ไขอยู่ตลอดเพราะนั้นครูจะให้ความความสนใจกับเด็กตลอดเวลานะคะและนอกจากนี้คุณครูก็จะ คอยเสริมแรงให้กับเด็กจะเห็นว่าเวลาที่คุณครูเด็กทำอะไรคุณครูมักจะพูดว่า good job very good super อยู่ตลอดคือการให้กำลังใจของเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากเพราะว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากเพราะนั้นการเสริมในลักษณะแบบนี้จึงทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ที่ดีแล้วก็อยากจะเรียน very good นี่แหลลูก Very good. Oh, super. คุณครูที่พวันมีเด็กอยู่จํานวนเยอะมากใช่ไหมคะยี่สิบกว่าคนคือถ้าเราได้คําตอบจากเด็กทุกคนรวมๆเราก็จะไม่เห็นว่าเด็กแต่ละคนคนไหนบ้างที่เรียนรู้ได้ดีหรือคนไหนบ้างที่กําลังมีปัญหาอยู่เพราะ,ะน,นจะเห็นว่าคุณครูใส่ใจกับเด็กรายบุคคลด้วยลองแซมเปิลมาเรียกเด็กคนหนึ่งแล้วก็ถามเด็กตอบได้หรือเรียกเด็กอีกคนหนึ่งมาแล้วก็ตอบได้ก็จะทําให้คุณครูแน่ใจว่าเด็กทั้งคลาสเนี่ยสามารถเรียนรู้ไปได้พร้อม ไไไมมมมม่มม่่่ีีีใใใคครรรหลดือทจจะเข้าต่อไปเป็นขั้น consolidation ก็คือขั้นขยายประสบการณ์นำทฤษฎีของพระหุปัญญาเข้ามาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพหุปัญญาจะนำมาซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กกทมวัยในรูปแบบใดสนุกสนานแค่ไหนติดตามกันต่อได้ในเล่นสนุกกับภาษาอังกฤษตอนต่อไป